ขอยินดีต้อนรับญาติสนิทมิตรสหายทุกท่าน ร่วมรับฟังการพยากรณ์ดวง รายเดือน ในแต่ละราศีพุทธัง บังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสทยิธมัง บังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสทยิสังขัง บังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสทยิพุทธัง มานิมิตตังธมัง มานิมิตตัง สังขัง มานิมิตตัง สาธุ อะไรที่มาปิดบังอยู่ ที่ยังไม่รู้ ขอให้มาช่วยดลจิตให้รู้แจ้งกระจ่างด้วยเทิน พยากรณ์ดวงรายเดือน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ราศีกุมภ์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์ถึงวันที่ 15 เดือนมีนาคม สำหรับในเดือนกุมภาพันธ์ เป็นเดือนที่ขอให้ท่านใช้หัวใจนำทางแทนสมอง คือเชื่อฟังคำแนะนำทำตามที่คนรัก คู่ครอง เสนอแนะถึงจะทำให้ความรักรื่นรม คนโสดหากเข้าสังคมให้มากขึ้น ก็อาจเจอคนมาดหรูดูดีที่พร้อมจะเข้ามาสัมพันธ์ด้วย ที่มีโอกาสสูงคือจะได้เจอเนื้อคู่ เรื่องงานไม่ใช่เวลาเหมาะที่จะซื้อขาย ซ่อมแซม อาคาร สิ่งปลูกสร้าง การขอโยกย้าย หรือขอลาออกของมนุษย์เงินเดือน เพราะอาจเจออุปสรรคที่สำคัญคือจะทำให้การเงินติดขัดมีปัญหาเลขมงคลของชาวราศีกุมภ์ เดือนนี้เลข 3 9 1 และ 2